คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่างตลอดชีพนะครับ โดยสูตรนี้ถ้าเราเริ่มดูกันนะครับ ตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หกสาม นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดูเพื่อใช้ในการเทียบตัวเลขนะครับ ว่าตัวเลขใดมีความน่าจะเป็นที่จะเข้ามาสองตัวนะครับ แต่ว่าโดยสถิตินี้คือเข้ามาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าอาจจะเข้าสองตัวหรือเข้าหนึ่งตัวเท่านั้นก็นำเอาไปเทียบได้นะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะ กดติดตามเพื่อเทียบเลขด้วยนะครับ อ่ะ เราดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันก่อนแล้วกันนะครับ แต่ผมจะย่นย่อให้อีกครั้งนะครับ อ่ะ เราใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยนะครับ บวกด้วยหลักสิบและหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งซึ่งคูณด้วยสามบวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหลังครั้งที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหลังครั้งที่สองซึ่งนำมาคูณด้วยสองอันนี้คูณด้วยสองนะ บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหลังครั้งที่สองซึ่งนำมาคูณด้วยสามนะครับ ก็เป็นเจ็ดบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกห้าบวกศูนย์บวกด้วยสาม สาม เก้าก็คือบวกด้วยเก้าเข้าไป บวกด้วยศูนย์บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดก็คือบวกด้วยแปดเข้าไป บวกด้วยแปด สาม ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่เข้าไปนะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับสามสิบสี่ สามสิบสี่บวกห้าเป็นสามสิบ สามสิบสี่บวกห้าเป็นสามสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกสี่คงที่เป็นสิบสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งได้เก้า สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่งนะครับนำมาเทียบเคียง นะครับ ก็คือในงวดถัดมาแล้วก็นำตรวจสอบอันนี้ตัวอย่างนะครับ วิธีการคำนวณหนึ่งมีนาคมนะครับ ออก แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปด สอง ห้า เก้า แปด เลขเก้าและเลขแปดเข้ามาสองตัวเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของอ่าสูตรหนึ่งงวดถัดไปผมจะย่นย่อให้เห็นไม่ไม่ยาวจนเกินไป นะครับเห็นถึงวิธีการเดินนะครับ เพื่อนำเอาเปรียบเทียบ นะครับเอามาดูกัน
สิบหก สิงหาคม หกสี่ คำนวณวิ่งล่างออกมาได้ สอง หก สอง หก เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เลขเจ็ด เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบนะครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณได้สามเจ็ดแปดเก้า แปดเก้าหนึ่งสองห้า นะครับ เลขเก้าเข้ามาแก็บเข้าแก็บหลักสิบครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณได้ศูนย์สี่หกแปดเก้าศูนย์สี่หกแปดเก้าสองนะครับ เลขแปด เข้ามาหลักสิบครับหนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างออกมาได้สองหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่สอง สองหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ เลขแปดเข้ามาหลักหน่วยครับ สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างมาได้เจ็ดหนึ่งสองสามห้าหกเก้าเจ็ดสองสามห้าหกเก้าเลข เก้ากับเลขห้าเก้ากับห้าเข้ามาสองตัวครบเลย นะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างมาได้ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ดห้าเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ดเลขห้ากับเลขเจ็ดเข้ามาครบเลยครับสองตัวล่าง สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างออกมาได้สองเจ็ดสองหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่สองหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่เลขแปดกับเลขสองเข้ามาสองตัวล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างออกมาได้หกศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าแปดหกศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าแปดเลขแปด เข้ามาหลักสิบครับ สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างมาได้สองหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่สองหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสี่ นะครับสองหกเจ็ดเลขหกครับเข้ามาหลักหน่วยนะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างออกมาได้สี่แปดเก้าศูนย์สองสามหกสี่แปดเก้าศูนย์สองสามหกนะครับ เลขเก้ากับเลขสองเข้ามาครบสองหนึ่งเก้าสอง เข้ามาเก็บครบเลย ต่อมาครับเอ่อสิบเจ็ด มกราคมหก สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ คำนวณวิ่งล่างออกมาได้หนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สามหนึ่งห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สามเลขศูนย์กับเลขสามเข้ามาครบเลยนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับคำนวณวิ่งล่างออกมาได้แปดสองสามสี่หกเจ็ดศูนย์แปดสองสามสี่หกเจ็ดศูนย์ เลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยนะครับวันนี้เข้ามาหนึ่งตัว สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับเรามาดูนะครับ ศูนย์บวกเก้าบวกด้วยแปดบวกด้วยห้าบวกด้วยแปดบวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสามบวกด้วยหก บวกด้วยห้าสองสิบบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสองสามหกบวกด้วยหกบวกลบมาได้เท่ากับ เท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกห้าเป็นห้าสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสองเจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สองได้ศูนย์สี่ห้าหกแปดเก้าสอง ศูนย์สี่ห้าหกแปดเก้าสองนะครับ เรามาดูหนึ่งมีนาคมครับ ออก ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองตัวล่างศูนย์เจ็ดเลขศูนย์เป็นเลขเจ็ดนะอันนี้เลขศูนย์เข้ามาเฉพาะในส่วนของหลักสิบ ต่อมาศูนย์หกอ่าศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วย สามบวกด้วยสี่บวกด้วยสองบวกด้วยสามสามเก้าบวกด้วยเก้านะ บวกด้วยสี่บวกด้วยหกสองสิบสองบวกด้วยสองบวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสามได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะยี่สิบเจ็ดไหม จะได้นำมาเทียบกันนะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกห้าครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสี่สามเอ็ดสามสองสามสาม ยี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็นสามสิบสอง สามสิบสองก็ใส่สองใช่ไหมครับ สองบวกสี่เป็นหกครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดครับ แปดบวกสองเป็นสิบครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ครับ สิบหกมีนาคมหกห้าครับออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองตัวล่างออกศูนย์สาม อ่ะหลักข้างล่างออกศูนย์สามใช่ปะเลขศูนย์นี่ครับเลขศูนย์ นี่ครับ เลขศูนย์มาหลักสิบหลักนะครับเห็นไหมครับสิบหกมีนาคมหกห้าครับเจ็ดบวกด้วยหกบวกด้วยแปดบวกด้วยห้าบวกด้วยเก้าบวกด้วยแปดแปดแปดสองหกแปดสามยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ครับ บวกด้วยเก้า บวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยแปดหนึ่งแปดแปดสองแปดสามยี่สิบสี่บวกด้วยสี่เพิ่มเข้าไปทันไหมได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ กระซิบบอกผมนิดนึงได้เท่าไหร่ได้เท่ากับ ห้าสิบหกถ้าไม่กระซิบก็คำนวณตามด้วยนะครับ ว่ามันคำนวณยังไงแล้วก็ดูด้วย นะครับต่อมาครับเรามาดูได้ห้าสิบหกใช่ปะนำตัวหลังมาบวกห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกห้า ห้าสิบหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสิบเอ็ดเรานำข้างหลังมาวางก็เลขหนึ่ง หนึ่ง บวกสี่คงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เอาทีละตัวนะ เจ็ดบวกสองที่เจ็ดแปดเป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามที่ได้สาม
อ่ะหนึ่งเมษายนครับ ออก เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สองตัวล่างออก หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เอาไปเทียบกับสูตรอื่นๆนะครับอันนี้เป็นสูตรระยะยาวเข้าต่อเนื่องนะ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม ครับ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยตามวันที่หนึ่งเห็นไหมครับ เลขหนึ่งเข้ามา เข้ามาทั้งสองตัวเลยเห็นไหม เอาไว้ใช้เทียบร่วมกับสูตรอื่นนะ สูตรระยะยาวตลอดชีพ หนึ่งเมษายนหกห้าครับ เก้าบวกหนึ่ง บวกด้วยเก้าบวกด้วยหนึ่งบวกด้วยห้า บวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็คือบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยแปดบวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกด้วยหก บวกด้วยศูนย์คูณสามก็คือบวกด้วยศูนย์เข้าไปครับ รวมกันได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่เอ่ย กดทวนเครื่องคิดเลขด้วยนะครับเวลาดูผมนะ รวมกันได้เท่ากับ สี่สิบปะ สี่สิบ สี่สิบบวกห้าเป็นสี่สิบห้าครับ ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด นะครับ สองตัวล่างเหรอห้ากับแปด ห้ากับแปดมีเลขห้าเข้ามาครับเห็นไหม มีเลขแปดมา อ่าแปดมามาเลขห้านะครับข้างล่างสิบหกเมษายนหกห้าครับ สาม บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วย แปด บวกด้วยเก้า บวกด้วยสี่บวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสาม แล้วก็บวกด้วยสามอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บวกด้วยห้า สอง สิบบวกด้วยศูนย์ แล้วก็บวกด้วยแปด สาม ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่เข้าไปบวกรวมกันได้เท่ากับ เท่ากับ สามสิบห้าไหมครับ สามสิบห้า สามสิบห้า สามห้าบวกห้า เป็น สามห้าบวกห้าเป็นสี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้ สี่ สี่บวกหนึ่งที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หก หกบวกอีกหกบวกอีกสองครับหกเจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองพฤษภาคมหกห้าครับ ออกหกห้าแปดสองตัวเอ่อหกห้าแปดหกสี่สองสองตัวล่างศูนย์เก้าศูนย์กับเก้าใช่ไหม อันนี้มาทั้งศูนย์แล้วก็มาทั้งเก้าเลยครับ มาสองตัวล่างครบเลยครับ ต่อมาครับสองพฤษภาคมหกห้าแปดหกสี่สองสองตัวล่างศูนย์เก้า หกบวกด้วยสี่ บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยแปด บวกด้วยศูนย์บวกด้วยสี่สามสิบสองบวกด้วยสองเข้าไปนะ บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยสามสองหกบวกด้วยหกเข้าไปบวกด้วยห้าสามสิบห้าบวกด้วยห้านะเป็นเท่าไหร่ครับเอาผลรวมก่อน เท่ากับ สามสิบสามไหม อ่ะลองคิดดูคำนวณดูนะสามสามไหม สามสามบวกห้าเป็นสามสิบแปดใส่แปด แปดบวกสี่แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสามใส่สาม สามบวกหนึ่งที่เป็นสี่ใส่สี่ สี่บวกสองสี่ห้าเป็นหก ใส่ หกครับ หกบวกหนึ่งที่เป็นเจ็ด ใส่เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์อ่ะ สิบหกพฤษภาคมครับ ออกหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสองสองตัวล่างศูนย์หกใช่ไหม ศูนย์หก เลขศูนย์ตรงนี้ กับเลขหกอันนี้เข้ามาสองตัวเลยครบนะครับ เห็นไหมครับมันมีหลายวิธีในการนำเอาไปใช้ ลองตัดสินใจดู สิบหกพฤษภาคมครับหนึ่งบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วย สามบวกด้วยหกบวกด้วยห้า บวกด้วยสี่ สามสิบสองบวกด้วยสอง บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยหก สาม หก สาม สิบหก หนึ่ง หก หก สอง สอง หก สาม สิบแปดบวกด้วยแปดเข้าไป บวกรวมกันได้ผลการคำนวณเท่าไหร่ครับเอาเอาผลรวมก่อนนะ ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบเท่ากันไหม อ่าผมได้สามสิบนะสามสิบ สามสิบบวกห้าคงที่นี่สามสิบบวกห้าเป็นสามสิบห้าใส่ห้านะผมใส่ห้าแล้วนะ อ่าห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้า บวกหนึ่ง เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็น หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งที่เป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด โอเค เรียบร้อยครับ หนึ่งมิถุนายนหกห้าครับ ออก สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก สองตัวล่างออกศูนย์สอง เลขศูนย์ นี่ครับ เลขศูนย์ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก สองตัวล่างออกศูนย์สอง สามบวกด้วยเก้าบวกด้วยเจ็ดบวกด้วยเก้าบวกด้วยสองบวกด้วยหนึ่งคูณสามบวกด้วยสามบวกด้วยสามอีกครั้งครับ คนละอันนะ นี่หนึ่งคูณสามก็คือบวกด้วยสามเข้าไปแล้วก็บวกอีกสามครั้งครับ บวกด้วยหกสองสิบสองบวกด้วยสองบวกด้วยสองสามหกบวกด้วยหกบวกรวมกันได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับสี่สิบสี่ใช่ไหมครับ ได้ไหมสี่สิบสี่เท่ากันไหมสี่สิบสี่บวกห้าคงที่ สี่สิบสี่บวกห้าเป็นสี่สิบเก้าใส่เก้าอ่ะเก้าบวกสี่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสามคงที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่งโอเค สิบหกมิถุนายนหกห้าครับ ออกสามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด สองตัวล่างออกเก้าสองนะครับ เอ่อ เลข นี่ครับ สักครู่เรามาดู เลข เลขเก้า นี่ครับ เลขเก้านะครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับเรามาดูสามบวกศูนย์บวกด้วยแปดบวกด้วยห้าบวกด้วยสองบวกด้วยสองสามหกบวกด้วยหกเข้าไป บวกด้วยแปดบวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสองบวกด้วยหกสามสิบแปดบวกด้วยแปดบวกรวมกันได้เท่ากับสี่สิบสองไหมสี่สอง สี่สองบวกห้า สี่สองบวกห้าเป็นสี่สิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกสี่ เจ็ดบวกสี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งที่เป็นสอง สองบวกหนึ่งที่เป็นสาม สามบวกสองคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสามคงที่เป็นเก้า นะครับ โอเค อันนี้เป็นสูตรของวิ่งล่างตลอดชีพนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรเข้าตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หกสาม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนำไปเปรียบเทียบตัวเลข อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ